ที่ทำร่วมกับ Next Thai ในครั้งนี้เนี่ยได้รับกระแสะตอบรับเป็นยังไงบ้างคะทุกคนต้องบอกว่าได้รับกระแสะตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าแฟนคลับของน้องๆเนี่ยเหนียวแน่นมากเลยตั้งแต่ตอนช่วงเอเชียค่ะมาจนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสะตอบรับเนี่ยจากทั้งคนไทยจากทั้งต่างชาตินะคะลูกค้าที่เข้ามามเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ 跟莲花超市和 Next t h 的合作，就是怎么样？你那个影响力怎么样？他说，就是引到了非常多的客户，无论是泰国还是中国的，大家都呃非常的喜欢你们。从关注我们节目到现在，你们的粉丝非常的多，变得越来越多了，所以要感谢你们。那问问 Next。

Thank you พี่ดอนเสริมอะไรไหมคะพี่ดอนเสริมอะไรไหมคะอันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าผมก็โตมากับโลตัสเพราะตอนเด็กนี่ผมผเอ้อเว้ยผมเกือบพูดซอยบ้านเพราะว่าบ้านผมอยู่ข้างๆโลตัสใช่แล้วผมแบบว่าตอนเด็กๆผมแบบเดินเข้าออกบ่อยมากผมรู้สึกว่าครั้งนี้ก็แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับโลตัสด้วยตรวเองขอบคุณมากครขอบคุณว่าคดีใจเติบโตพร้อมโลตัสอุ้ยตายละขอโทษค่ะไม่ทำให้ใครหล่นขอบคุณนะขอบคุณค่ะคำถามต่อไปนะคะเราพวด ช่วยแชร์ประสบการณ์ทำงานร่วมกับน้องๆนิดนึงค่ะว่าการทำงานกับน้องๆในครั้งนี้พี่วันประทับใจอะไรบ้างค่ะคะ จริงๆต้องบอกว่าความประทับใจที่เห็นเนี่ยก็คือน้องๆเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพมากๆนะคะแล้วก็มีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆเลยแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนช่วงเอเชียค่ะเพราะฉะนั้นการจัดงานแฟนมิตครั้งนี้มันก็เหมือนกับเป็นสะพานที่เชื่อมให้ลูกค้าต่างชาตินักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่ค่ะได้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์ของประเทศไทยค่ะก็เลยเหมือนกับเป็นตัวแทนของประเทศไทยอะในการแล้วก็ ตัวแทนของแบบทุกๆชาตินะคะในการเชิญชวนคนหรือนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยด้วยก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ประทับใจในศักยภาพน้องๆที่มีมากๆเลยค่ะ <c oughs> <c oughs> 关注你们的粉丝，包括新的粉丝入粉，大家都非常的喜欢你们。然后因为跟我们莲花超市合作了之后，让各多不同国家的粉丝都是你们的粉丝嘛，来关注我们的莲花超市，就感觉像一条呃一个非常棒的那个桥梁，就是连接了不同国家的人放呃放在一起，所以是一个非常好的机会。然后你们都是代表自己的国家，无论是中国还是泰国，所以都是一个非常骄傲的。 说吧，对他来讲，那么对 n e x t i p e 来讲的话，你们跟莲花超市合作是什么样的体验？可以分享一下。Thank you。我们看看我们的谁谁来分享一下感受？就是跟我们 n e x t y p 跟莲花超市熊熊熊，熊 <laughs> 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 跟莲花超市合作是什么样的感受？